มีคน Gen Z คนไหนที่รู้จักสิ่งนี้ไหมคะ Floppy disk นะคะ สิ่งนี้เคยฮิตมาก ๆ นะคะ ใช้กันอย่างแพร่หลายในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยุค ไนน์ตี้ส์ นั่นเองนะคะ ตอนนี้เรียกว่าแทบจะหมดไปจากโลกนี้แล้วก็ว่าได้ แต่ว่าล่าสุดเมื่อวันพุธที่ผ่านมา วันที่ สาม กรกฎาคม เป็นวันที่ญี่ปุ่น เพิ่งจะประกาศว่าชนะในสงคราม Floppy disk นี้แล้วนะคะ เชื่อหรือไม่คะว่าญี่ปุ่นเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองสุดไฮเทคพัฒนาเทคโนโลยีมากมาย แต่ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมายังมีบางหน่วยงานรัฐนะคะที่มีการใช้เจ้า floppy disk เหล่านี้อยู่ และมีมากกว่า หนึ่งพัน กฎเกณฑ์นะคะที่กำหนดให้ต้องมีการใช้แผ่นดิสก์เหล่านี้ในการเก็บข้อมูล แต่ว่าการใช้งาน floppy disk นี้ก็สิ้นสุดลงในเดือนนี้นี่เองนะคะ และญี่ปุ่นประกาศชัยชนะในสงครามกับ floppy disk ได้แล้ว รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลของญี่ปุ่น คุณทาโร่โคโนะเนี่ยบอกว่าตอนนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงกฎเหล่านั้นแล้วนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐมนตรีโคโนะได้มีการประกาศสงครามกับ floppy disk ค่ะ แล้วก็เมื่อวันพุธนี้เองหรือว่าเกือบ สาม ปีหลังจากที่ประกาศสงคราม รัฐมนตรีโคโนะก็ประกาศว่าตอนนี้ญี่ปุ่นมีชัยชนะเหนือสงครามกับเจ้า floppy disk ที่ว่านี้แล้วนะคะ นอกจากนี้ญี่ปุ่นยังมีเป้าหมายอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลของญี่ปุ่นตั้งเป้าว่าจะทำให้ได้ นั่นก็คือการกำจัดเครื่องส่งแฟกซ์ให้หมดไปในประเทศนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังมีหลายหน่วยงานโดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐ ที่นิยมจะใช้เครื่องส่งแฟกซ์มากกว่าที่จะใช้อีเมลนะคะ ญี่ปุ่นต้องยอมรับว่าแม้จะมีพัฒนาการด้านเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยแต่ในสังคมบางส่วนยังล้าหลังต่อกระแสการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลทั่วโลกอยู่มากนะคะ เนื่องจากว่าภายในประเทศเนี่ยก็มีการต่อต้านเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อยู่ อย่างเช่นสำนักงานหลายแห่งยังนิยมที่จะใช้เครื่องส่งแฟกซ์มากกว่าอีเมล นอกจากนี้รัฐบาลเนี่ยพยายามจะถอดเครื่องเหล่านี้ออกไปจากหน่วยงานของรัฐแต่ที่ผ่านมาก็ต้องยกเลิกแนวคิดในการที่จะถอดเครื่องส่งแฟกซ์ออกไป เพราะว่าเผชิญกับกระแสต่อต้านอยู่ไม่น้อยทีเดียวค่ะ ชาวญี่ปุ่นหลายคนออกมาแสดงความเห็นในเรื่องของชัยชนะในสงครามกับเจ้า floppy disk นี้นะคะ บางคนบอกว่า รัฐบาลยังใช้ floppy disk นี้อยู่จริง ๆ หรือญี่ปุ่นเนี่ยสุดจะล้าสมัยเลย ส่วนบางคนก็คิดในแง่บวกบอกว่า คิดว่าวันหนึ่งเจ้า floppy disk เหล่านี้จะต้องถูกนำไปประมูลแน่ ๆ เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่รู้จักเจ้า floppy disk นี้นะคะ ลองกลับไปถามผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านดูนะคะ คือมันถูกใช้กันอย่างกว้างขวางมาก ๆ เลยในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ floppy disk เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาในยุคทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แล้วก็ใช้ในการบันทึกข้อมูลหลักๆ ในช่วงยุค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เป็นต้นมานะคะ ก่อนที่จะยุติการใช้งานลงไปในสักปี สองพัน กว่าๆนะคะ ซึ่งความจุของแผ่นหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่สี่ เมกะไบต์เท่านั้น นั่นหมายความว่าถ้าต้องการที่จะจุความจุ สามสิบสอง กิกะไบต์เนี่ยต้องใช้เจ้าแผ่นดิสก์ที่ว่านี้จำนวนทั้งสิ้น สองหมื่นสองพัน แผ่นเลยทีเดียวนะคะ บริษัท โซนี่ เนี่ยเป็นบริษัทสุดท้ายนะคะที่มีการผลิตเจ้า floppy disk ที่ว่านี้นะคะ แล้วก็ยุติการผลิตไปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ที่ผ่านมา ที่บ้านใครยังมีแผ่นดิสก์เหล่านี้อยู่ เอามาโชว์ให้ได้เห็นกันหน่อยในคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะคะ